ในบทที่5นะครับเป็นการวัดและการประเมินผลนะครับก็คือการวัดประเมินผลเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเรา ต้อง ถ้าเราจะวัดประเมินผลนะครับวิทยาศาสตร์กายภาพกับการดำรงชีวิตของเราเองเนี่ยครับเราต้อง ตั้งเป้าหมายนะครับเราวัดผลนะครับจากกิจกรรมของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้า ตามนะครับตามผมก็คือเพศชายอายุ 40 ปีอย่างเงี้ยนะครับเราก็คือต้องมาตั้งเป้าหมายว่าสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะออกกำลังกาย <coughs> โดยที่ให้หัวใจเราอัตราเต้นที่ดีเนี่ยเราอาจต้องคำนวณว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของผมก็คือ220ลบ40ก็คือ180 ครั้งต่อนาทีนะครับนี่คืออัตราการเต้นหัวใจนะครับผมควรจะออกกำลังกายอยู่ที่ 70-80% ของอัตราการเต้นใจสูงที่สุดเพราะนั้นผมก็จะออกกำลังกาย15 นาทีโดยที่อัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่150ถึง160 ครั้งต่อนาทีนะครับ15 นาทีอาจจะ2วันนะครับในขณะเดียวกันอีก2วันนะครับหรือ2หรือ3วันเนี่ยผมอาจจะออกกำลังกายโดยการเผาผลาญไขมันโดยที่ผมอาจจะต้องใช้ การคำนวณในอัตราการเต้นของหัวใจที่ จาก สูงสุดในอายุผมใน180นะครับก็คูณที่60ผมควรจะออกกำลังกายอยู่ที่120ถึง140 ครั้งต่อนาทีในอัตราการเต้นหัวใจนะครับเพื่อจะเผาผลาญไขมันนะครับการออกกำลังกายจะมี2แบบก็คือ1ก็คือเป็น fit test ก็คือให้หัวใจสุขภาพดีนะครับการที่2คือจะเป็นการ burn แคลอรี่นะครับอันนี้ก็เป็น2ส่วนที่ผมต้องวางเป้าหมายแล้วการวัดผลนะครับอันนี้คือเป้าหมายนี่คือเป้าหมายของผมในการออกกำลังกายนะครับ การวัดผลก็คือผมสามารถวัดผล โดยการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลหรือเครื่องมือเช่น Apple Watch หรือ เครื่องมือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในมือถือนะครับส่วนนี้ก็คือทำให้เราสามารถมีข้อมูลสถิติกับของตัวเรานะครับในส่วนของการประเมินนะครับผลแล้วก็ทบทวนนะครับนอกเหนือจากการออกกำลังกายแล้วนะครับเมื่อกี้ขอเน้นอีกหนึ่งคือการนอนนะครับการนอนเนี่ยเราจะวัดผลว่าเราจะนอนดีไม่ดีก็อย่าลืมว่าเราสามารถไปทำ sleep test ได้หรือการ นอนที่ดูว่าออกซิเจนเนี่ยตอนนอนเนี่ยเราเข้าไปในปอดหรือสมองเราเนี่ยได้ครบ90 ขึ้น 90% ขึ้นไปหรือไม่นะครับนี่คืออัตราการวัด การนอนนะครับในส่วนประเมินผลและทบทวนนะครับเราก็ต้องมีการประเมินผลนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของ การวัดค่าต่างๆนะครับของในเรื่องของฟิสิกส์ในการดำรงชีวิตนะครับการออกกำลังกายการทำงานพักผ่อนนะครับรวมถึงการเทคโนโลยีนะครับเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับเรามาประเมินผลว่าเราควรจะมีอะไรปรับปรุงไหมนะครับแต่ดีที่สุดเนี่ยจริงๆก็จะมีนักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเหมือนทั้งทางแพทย์เองเนี่ยก็สามารถให้คำแนะนำ ได้ในส่วนของสรุปนะครับสรุปทั้งหมดนะครับวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพกับการดำรงชีวิตนะครับเราเริ่มจาก วิถานของวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่วิทยาศาสตร์กายภาพเนี่ยเราพูดถึงฟิสิกส์ นะครับเรื่องของภาพของฟิสิกส์เป็นหลักนะครับฟิสิกส์ก็คือแรงนะครับการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็พลังงานนะครับรวมถึงเคมีนะครับเคมีเรื่องของอนุภาคนะครับการ ปลดปล่อยภาพควอนตัมนะครับ เราอาจจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของวิทยาศาสตร์ชีวภาพสักเท่าไหร่เรามีวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับทบทวนก็คือว่า เรา พยายามอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆรอบตัวเรานะครับผ่านฟิสิกส์กับเคมีนะครับเป็นทางสมการนะครับสมการก็มีสมการทางฟิสิกส์การเคลื่อนที่แล้วก็พลังงานถ้าสมการพลังงาน ของฟิสิกส์ก็คือ E เท่ากับ mc square นะครับถ้าเป็นสมการการเคลื่อนที่ของฟิสิกส์ก็จะมีพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์พลังงานศักย์คือ E เท่ากับ mgh แล้วก็พลังงานจลน์คือ E เท่ากับ1/2 mv square นะครับนั่นคือพลังงานศักย์และพลังงานจลน์แต่ไม่ได้หมายความว่ามีแค่พลังงานศักย์และพลังงานจลน์นะครับมันยังมีพลังงานอื่นๆอีกเช่นพลังงานกลพลังงานความร้อนพลังงานนิวเคลียร์พลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์กายภาพและวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับพลังงานเอาที่มาใช้ประยุกต์นะครับอย่างที่บอกก็คือพลังงานศักย์พลังงานจลน์นะครับเป็นพลังงานหลักๆที่เรามาใช้ชีวิตประจำวันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญสุดก็คือการอธิบายในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับเช่นการเคลื่อนที่คือสมการคือ F เท่ากับ ma หรือ mass คูณด้วยอัตราเร่งนะครับคือถ้า เรามีอัตราเร่งนะครับจะทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ไปได้สมดุลนะครับสมดุลก็สมดุลในแบบต่างๆนะครับสมดุลระหว่างมวลนะครับสมดุลระหว่างสสารนะครับสมดุลของการเคลื่อนที่นะครับซึ่งเราอธิบายไปแล้วนะเรื่องของสมดุลระหว่างมวลก็คือวัตถุที่มีมวลน้อยกว่าจะ ถูกวัตถุที่มีมวลมากกว่าดึงดูดนะครับยกอย่างเช่นโลกกับดวงจันทร์นะครับหรือโลกกับดวงอาทิตย์นะครับ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกแล้วก็โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับเนื่องจากว่าขนาดมวลที่ใหญ่ขึ้นนะครับคือโลกเราใหญ่กว่าดวงจันทร์แล้วก็ ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าโลกนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นสิ่งในการดำรงชีวิตนะครับเราจะพูดถึงการเคลื่อนที่การออกกำลังกายการทำงานและการพักผ่อนนะครับการออกกำลังกายก็คือ ออกกำลังกายพยายามให้ได้15 นาทีทุกๆวันนะครับทุกตลอดอาทิตย์หนึ่งนะครับหรือถ้าไม่ได้ก็ 3-4 ครั้งนะครับการทำงานก็ควรจะทำงาน4ชั่วโมงพักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงแล้วก็ทำงานต่อ4ชั่วโมงนะครับการพักผ่อนก็ควรจะนอนไม่น้อยกว่า 6-8 ชั่วโมงแต่อย่างไรก็ดีการพักผ่อนเนี่ยเราอยากจะให้มีการถ้ามีโอกาสได้สามารถไปเทสนะครับหรือปรึกษา นักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับที่เขาสามารถตรวจการนอนเราได้นะครับหรือทางแพทย์นะครับรวมถึงผลของวิทยาศาสตร์กายภาพต่อสุขภาพและครอบครัวถ้าเรามีสมดุลที่ดีนะครับมีการ ดำเนินการชีวิตที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพและความปลอดภัยของเราดีขึ้น อันสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนำมาใช้ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น นาฬิกาดิจิตอลต่างๆนะครับมือถือเองก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับในการเก็บข้อมูลของอัตราการเต้นของหัวใจ หรือเก็บข้อมูลในเวลาที่เราออกกำลังกายนะครับรวมไปถึงเครื่องมือต่างๆที่อาจจะเป็นเรื่องของ sleep test เป็นอุปกรณ์ที่ทำวัด อัตราการนอนนะครับว่าเราได้ออกซิเจนพอเหมาะไหมนะครับรวมไปถึง ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่ออกกำลังกายเช่นที่ฟิตเนสนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องออกกำลังกายเครื่องวิ่งสายพานอะไรเงี้ยครับซึ่งมีอุปกรณ์ตรวจวัดนะครับที่เหมาะสมซึ่งเอาข้อมูลพวกนี้เราสามารถมาประเมินมาวัดผลนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาตัวเราเองได้ต่อไป